สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้จะพามาชมรถ 6 ล้อดัมดิน 5 คิวเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก 6 ล้อยี่ห้อฮีโน่รุ่น KM777 117 แรงม้า รถห้างแท้มือเดียวป้ายแดงออกห้างครับ จดทะเบียนปี 2533 ครับ เครื่อง WO4D 117 แรงม้าครับ รถสีเดิมทั้งคันครับ ภายในสวยครบสมบูรณ์แอร์เย็น ช่วงล่างใหญ่เฟืองท้าย F ครับ คัสซีสวยเดิมตลอดเส้น กระบะดั้มบรรทุก 5 คิวพร้อมใช้งานครับ รถเอกสารเล่มพร้อม หากเพื่อนๆกำลังมองหา 6 ล้อดั้ม 5 คิวไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคาเพียง 295,000 บาท 295,000 บาท หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 นัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ